เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งฮะวันนี้เราจะมาเล่าเนื้อเรื่อง Konosuba เล่มที่ 7 part แรกหรือครึ่งแรกกันต่อเลยนั่นเองไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยไป้าย จากความเดิมตอนที่แล้ว ขณะที่พวกคาซึมะเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสำราญไปกับเงินค่าหัวของหัวหน้าหน่วยซิลเวีย จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยดักเนสที่ดูท่าทางซึมๆก็มาชวนให้ไปปราบ monster ตัวโหดที่มีค่าหัวสูง แต่ทว่าทำไปทำมาเนี่ยเจ้าตัวดันหายตัวไปดื้อๆเฉยเลย โดยที่ทิ้งจดหมายบอกว่าฉันน่ะไม่มีทางได้เจอพวกนายแล้วออกจะเอาแต่ใจ จะช่วยถอนฉันออกจากปาร์ตี้ด้วยนะ ระหว่างที่พวกคาซึมะเนี่ยถึงกับหงอยซึมกันไปเลยนะฮะ ก็มีข่าวลือเนี่ยออกมาทั่วเลยว่า ดักเนสเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับเจ้าผู้ครองที่ดิน เงินมหาศาลโปรยปรายท่ามกลางเสียงหัวเราะของปีศาจสวมหน้ากาก ผลลัพธ์ท้ายสุดจะออกมาเป็นยังไงกันแน่ ไปติดตามชมกันเลย บทที่ 1 ขอความสำราญให้นักผจญภัยที่ไต่เต้าได้สำเร็จนี้ หลังจากที่พวกของคาซึมะเนี่ยกลับมาที่เมืองแอ็กเซลนะ ได้สักพักหนึ่งก็มีหมายเรียกจากทางกิลด์นั่นเอง ก็ส่วนเหตุผลที่ถูกเรียกไปเนี่ยก็เพราะว่าให้ไปรับเงินรางวัลค่าหัวของหัวหน้าหน่วยซิลเวียนั่นเอง เป็นจำนวน 300 ล้านเอลิสนะ ซึ่งเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่พวกของคาซึมะเนี่ยปราบหัวหน้าหน่วยราชาปีศาจได้ ตอนนี้เนี่ยพวกคาซึมะก็เลยได้ชื่อว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งของกิลด์ไปแล้วนั่นเอง คาซึมะเนี่ยก็เลยเลี้ยงฉลองกับทุกคนในกิลด์ไป ผ่านไป1สัปดาห์หลังจากที่ได้เงินมานะ คาซึมะกับอควอเนี่ยก็ใช้เงินกินอย่างหรูหรา ฟุ่มเฟือยมากๆเลย พอกลับบ้านมาก็เจอดักเนสถูกม้วนด้วยฟูกนอนอยู่ตรงโถงหน้าบ้านโดยที่มีแมกุมินเอานิ้วคีบน้ำแข็งเนี่ยแบบ ล่อแกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงหน้านะ แล้วทันทีที่ทั้งคู่เนี่ยสบตากับคาซึมะเนี่ยคาซึมะก็ค่อยๆปิดประตูลง ก่อนที่แมกุมินจะวิ่งมากระชากประตูออกแล้วก็ ปรับความเข้าใจกัน พอปรับความเข้าใจกันได้ก็ได้ความว่าดักเนสเนี่ยกำลังฝึกความอดทนเพื่อที่จะไปแข่งเวทีความอดทนในหน้าร้อนนั่นเอง และได้รู้ด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยพ่อของดักเนสสุขภาพไม่ค่อยดี ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยคาซึมะก็ทักอควอเรื่องไข่ใบเล็กๆที่วางอยู่บนตัก ซึ่งอควอเนี่ยก็บอกว่ามันคือไข่มังกรที่มีพ่อค้ามาขายให้เมื่อไม่นานมานี้ และอควอเนี่ยก็ตั้งชื่อให้มังกรตัวนี้ว่าจักรพรรดิเซล โอเค ผมขอ spoil แล้วกันว่าจริงๆไข่ที่อควอซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่ไข่มังกร แต่ว่ามันเป็นไข่ไก่นะแบบไก่กุ๊กๆเลย ที่ถูกพ่อค้าหลอกขายมาแลกกับเงินทั้งหมดที่อควอมี ซึ่งจุดที่ peak นะทุกคนก็คือในเล่มต่อๆไปเนี่ยมันก็โตมาเป็นไก่จริงๆนะ คือไม่ได้โดนเอาไปปิ้งย่างกินก่อน โอเค กลับมาที่ปัจจุบัน ตัดภาพมาที่ร้านของวิช ก็มีของที่คาซึมะเนี่ยผลิตขึ้นมานะ วางขายอยู่เป็นสินค้าหลัก แล้วก็ขายได้ดีมากเลย ยังไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะว่าเงินตอบแทนของสิ่งประดิษฐ์พวกนั้นเนี่ยคาซึมะก็รับมาเป็นทรัพย์สินทางปัญญา มูลค่า 300 ล้านเอลิสจากบานิลนั่นเอง ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยบานิลก็ทำนายอนาคตของดักเนสว่าจะมีชะตาของความพินาศจากทั้งบ้านและพ่อของดักเนสเนี่ยจะต้องประสบปัญหาครั้งใหญ่ และดักเนสจะแก้ปัญหาโดยใช้ตัวเองเป็นเครื่องสังเวย แต่การกระทำนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครดีใจ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วให้ทิ้งทุกอย่างหนีไปจะเป็นดี หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยก็มีพ่อบ้านของอัลดาฟพุ่งเข้าชาร์จบ้านของคาซึมะเลยนะกลางวงขณะทุกคนกำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ แล้วก็เชิญดักเนสเนี่ยไปคฤหาสน์ของอัลดาฟและดักเนสก็ตามไป วันต่อมาดักเนสก็ชาร์จเข้ามาในบ้านแล้วก็ลากคาซึมะไปทำ quest ล่ากาลูนไฮด้า กาลูนไฮด้าก็คือสัตว์อสูรในตำนานญี่ปุ่นนะเป็น ตัวเป็นงูแปดหัวขนาดใหญ่เท่าภูเขา ซึ่งไอ้กาลูนไฮด้าเนี่ยเป็น monster อันตรายที่ค่าหัวสูงมากเลยนะ ตัดภาพไปที่ภูเขาลูกเล็กที่เดินห่างจากเมืองแอ็กเซลไปทางใต้ประมาณครึ่งวันที่ตีนเขาเนี่ยก็จะมีทะเลสาบกว้างมากอยู่ ก็คาดว่าจะเป็นที่ที่เดียวกับที่อควาไปกรองน้ำนะ ในซีซั่นสักซีซั่นหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อมูลระบุแน่ชัด หลังจากที่รออยู่พักใหญ่เนี่ยไฮดราก็โผล่มาจากใต้ทะเลสาบ แล้วก็คำรามเสียงดังจนแสบหูเลยนะ เมื่อเห็นอย่างนั้นเนี่ยคาซึมะก็อุทานว่า <laughs> แบบนี้ก็ตายสิครับ จบบทที่1 บทที่2 ขอมอบนิทราชั่วนิรันดร์ให้เจ้าแห่งทะเลสาบนี้ โอ้คาซึมะตายเสียแล้วเหรอ น่าสมเพชจริง เป็นมุกจากเกม Dragon Quest ภาค 2 นะ ในห้องสีขาวคุ้นตาคาซึมะลืมตาตื่นขึ้นแล้วจ้องมองเอริสที่พูดขบขันแบบนั้น เอริสหรี่ตาพูดด้วยท่าทางขี้เล่นสุดๆเลยพลางเกาแก้ม ที่เป็นแผลเป็น คาซึมะจึงถามเอริสเรื่องที่ลงไปเที่ยวบนโลกว่าเคยมาเที่ยวเมืองแอ็กเซลไหม เพราะว่าถ้าไม่ตายเนี่ยก็ไม่ได้เจอกัน เอลิสก็เลยหัวเราะแล้วก็ตอบว่าบนโลกเนี่ยก็เคยเจอกันหลายครั้งแล้วนะ น่าจะเอะใจได้แล้วอะไรอย่างนี้ พอคาซึมะเนี่ยได้ยินก็งงหนักมากเลยนะ แต่ว่าเห็นแบบนั้นเนี่ยเอลิสก็ยิ่งหัวเราะเหมือนเด็กขี้แกล้ง พร้อมกับใบ้มาว่าเนี่ยบนโลกในรูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นอีกแบบนึง เป็นคนกระฉับกระเฉงมากกว่านี้คำพูดคำจาจะเป็นอีกแบบนึง แล้วก็ไม่ได้เป็นอาร์พิสเหมือนอควอด้วย คาซึมะก็เลยลองทายดูนะ แต่ก็ทายไม่ถูกสักครั้ง แล้วก็ขอให้เฉลย เพราะว่ากลัวจะเสียมารยาทใส่เอลิส พอแบบได้ยินแบบนี้เนี่ยเอลิสก็ถึงกับกลุ้มใจแล้วก็บอกกันว่าเนี่ยก็เสียมารยาทลงโทษไปต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ แถมตอนเจอกันครั้งแรกก็ยัง <laughs> ก่อนจะตัดจบแล้วก็ส่งคาซึมะกลับทางประตู และในวิสุดท้ายเนี่ยคาซึมะก็สังเกตว่าตรงแก้มขวาของเอริสเนี่ยมีเส้นสีขาวบางๆติดอยู่ แล้วภาพก็ตัด กลับมาที่จุดเกิดเหตุนะคาซึมะเนี่ยก็ถูกอควอชุบชีวิตในสภาพที่เสื้อผ้าโดนย่อยไปหมดเลย เมื่อเดินทางกลับมาถึงเอ็กเซลคาซึมะกับดักเนสก็ไปอาบน้ำที่บ้าน ส่วนอควอกับเมกุมินก็ไปแจ้งเรื่อง ที่ไปสู้กับไฮดราที่กิล เมื่อคาซึมะกับดักเนสเนี่ยมาถึงกิลเจ้าหน้าที่กิลก็เล่าว่าในเมืองหลวงเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ก็คือกลุ่มโจรผมเงินเนี่ย บุกไปขโมยสมบัติในปราสาท แล้วก็เอาใบประกาศจับกลุ่มโจรเนี่ยมาให้คาซึมะดู ซึ่งใบนั้นเนี่ยระบุว่าค่าหัวของโจรพวกนั้นคือ 200 ล้านเอริส จากข้อมูลที่มีคือกลุ่มโจรเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองเอ็กเซลด้วยนะ แล้วก็ขอให้คาซึมะเนี่ยช่วยไล่จับโจรนี้ด้วยอีกแรง คาซึมะก็เก็บตัวสิครับรออะไร หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วันดักเนสก็ออกจากบ้านไปสู้กับไฮดราทุกวันจนกลับมาสภาพดูไม่จืดเลย คาซึมะจึงวางแผนช่วยดักเนสโดยไปขอให้พวกนักผจญภัยคนอื่นมาช่วย ก่อนจะเริ่มเปิดศึกกับไฮดราอีกครั้งหนึ่ง โดยมีแผนการรบว่าให้พวกอาชีพโจรกับนักธนูเนี่ยใช้ลวดพันไฮดราไว้ ส่วนพวกที่สวมเกราะก็คอยป้องกันพวกแนวหลัง พวกจอมเวทเนี่ยก็ให้ยิงเวทโจมตีใส่ไฮดรา โดยที่มีดักเนสเป็นตัวล่อ เพราะว่ามีความถึกมากที่สุด ส่วนอควอก็จะรักษาคนเจ็บ ส่วนคาซึมะเนี่ยจะใช้เดรนทัชดูดพลังไฮดรา การต่อสู้ก็เป็นไปอย่างตึงเครียด ต่างฝ่ายต่างสู้อย่างเต็มที่ เมื่อไฮดราพลังเวทเริ่มอ่อนเนี่ย คาซึมะก็สั่งให้นักเวทโจมตีทันที ก่อนจะจบด้วยเวทระเบิดของเมกุมิน แล้วไฮดราก็ได้ตายลง จบบทที่2 บทที่3 ขอเทศนาเด็กสาวผู้หนีออกจากบ้านนี้ เมื่อทุกคนเนี่ยกลับมาที่กิลนะ เงินค่าหัวไฮดราเนี่ยมูลค่า 1,000 ล้านเอริส ก็ถูกแบ่งให้ทั้ง 50 คนที่มาช่วยคนละ 20 ล้าน และปาร์ตี้ของคาซึมะก็ได้เงินเป็น 100 ล้านเอริสนะ จากความเห็นของทุกคนว่าเป็นคนวางแผนและ สร้างผลงานมากที่สุด แต่ภาพมาตอนเย็นเนี่ยคาซึมะ อควอและเมกุมินเนี่ยก็กลับมาที่คฤหาสน์นะ แต่ดักเนสไม่อยู่ โดยที่บนโต๊ะเนี่ยมีกระดาษแผ่นหนึ่งวางเอาไว้ และเขียนว่า ดักเนสเนี่ยจะไปแจ้งเรื่องการปราบไฮดรากับเจ้าผู้ครองที่ดิน 3 วันผ่านไปดักเนสก็ยังไม่กลับมา ตอนนี้เนี่ยคาซึมะเนี่ยกำลังผลิตไดนาไมต์รุ่นทดลองอยู่ แล้วก็อธิบายให้เมกุมินฟังว่าสิ่งนี้นะจะทำให้ใครๆก็ใช้เวทระเบิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังเวท พอเมกุมินได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นเลยแล้วก็ขว้างไดนาไมต์เนี่ยออกไปนอกหน้าต่างด้วยความโกรธเลยนะ บอกว่าไม่ยอมรับของพรรคนี้หรอกนะ อะไรประมาณนั้น ตอนเช้าวันนั้นเนี่ยก็มีจดหมายมาขอออกจากปาร์ตี้ ถูกส่งมาจากดักเนสนั่นเอง วันนั้นเนี่ยคาซึมะกับเมกุมินจึงไปประกาศรับสมาชิก ซึ่งเนื้อเรื่องตอนหาสมาชิกเนี่ยค่อนข้างยาว ดังนั้นเราจะขอข้ามไปละกัน คนคนนั้นเนี่ยที่ได้มาเป็นตัวชั่วคราวก็คือดัช ระหว่างนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องป่วนขึ้นยกใหญ่เลย แต่ว่าจะขอข้ามไปแล้วกันเพราะมันยาวมาก สุดท้ายก็ต้องเอาดัตออกจากปาร์ตี้นะ ในขณะนั้นเนี่ยก็เกิดข่าวลือไปทั่วเมืองว่าดักเนสเนี่ยกำลังจะแต่งงานกับอัลดาฟจนเรื่องไปถึงหูคาซึมะในที่สุด เนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ในบทที่ 4 เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ